เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
อืม ทำไมดึงผ้าห่มอ่ะ เฮ้ย
นี่พวกหล่อนยังแต่งตัวแบบนี้กันอยู่อีกเหรอ เชยมาก สมัยนี้ต้องแต่งตัวแบบนี้ใช้ผ้าแบบนี้ทอด้วยฝีมือแม่บ้านในชุมชน ดูลายสิ ละเอียด สวย ทันสมัย เหมาะกับสาวทุกวัย ตัดเป็นกางเกงเข้าชุด ก็สวย หรือจะตัดเป็นกระโปรงกับเสื้อครอปก็เก๋ สนใจรีบ inbox กันเข้ามานะคะ แล้วก็จะกระซิบราคาพิเศษให้ฟัง สั่งวันนี้ ส่งพรุ่งนี้ได้ของดีก่อนใครค่ะ
คัด
เป็นไงมั่ง
สุดยอดมากเลยครับ เย้ เดี๋ยวผมเอาไปตัดต่อแล้วอัพขึ้นเฟซเลยนะ
อ่ะเร็วเร็ว
ได้เลยมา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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ฉันว่าคราวนี้ปัวแน่เลยปัวปัว
แต่ แกสวยกันอยู่สองคนอะเราดูฉันดิ
อ๋อน่าแกก็สวยดูดิมี shading ตรงนี้ด้วยหูหน้าตาก็สวยมาก
แฟชั่น
อย่าทำไปลูก
ขอโทษ
เร็วเร็ว
เป็นไงบ้าง
แป๊บนึงนะ
เสร็จยัง เฮ้ยเฮ้ยแกเป็นอะไรเนี่ย
มีอะไรครับสาว
นายเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เห็นแล้ว ตอนแรกนึกว่าเจอรูปตอนผมแก้ผ้าซะอีก
มีเหรอ
ไม่มี
ไหนอะ
ไม่มีครับ
เฮ้ย เราจะทำยังไงกันดีอะออเดอร์เข้ามาเพียบขนาดนี้เราทำไม่ทันกันแน่เลย
เอ้า นี่ลืมแล้วเหรอครับ ว่าผมทำอาชีพอะไร
คนส่งของ
ใช่
เก่งมาก
ครับ
เจนพูดค่ะ ฮะ
ค่ะ ค่ะแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูดูแลเอง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ฉันต้องกลับบ้าน
เฮ้ย นี่แกไปไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าแกจะไปแกก็ไม่เจอพ่ออยู่ดี
ทำไมจะเจอไม่ได้
แกก็ต้องกักตัว สิบสี่ วันไง สู้แกอยู่เนี่ย หาเงินค่าผ่าตัดให้พ่อไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วทำไมแกถึงไม่บอกพวกเราก่อน เรื่องค่าผ่าตัดพ่ออะ
ฉันไม่เอาเปรียบพวกแกไง
แกอย่าพูดอย่างนี้สิ เราเป็นเพื่อนกันนะ
ตอนนี้ออเดอร์มันก็เยอะมากยังไง มันก็พอจ่ายค่าผ่าตัดพ่ออยู่แล้ว
พวกแกยอมช่วยฉันเหรอ
ไม่ใช่อะสิเรา Pretty Kitty เราก็ต้องช่วยกันสิ
แกอย่าร้องดิ